ด่วนที่สุด โลกทั้งโลกกำลังจับตาไปยังสายโทรศัพท์สายหนึ่งที่อาจเปลี่ยนแปลงทิศทางของสงครามยูเครนในชั่วข้ามคืน วลาดิเมียร์ ปูติน ผู้นำรัสเซีย โทรศัพท์ตรงถึง โดนัลด์ ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ และว่าที่ผู้มีอิทธิพลสูงสุดในโลกตะวันตกอีกครั้ง เพื่อเสนอข้อตกลงสุดช็อกดินแดนแลกกับการหยุดยิงรายงานจากแหล่งข่าววงในเครมลินระบุว่า ปูตินได้เสนอให้สหรัฐอเมริกากดดันยูเครนยอมมอบบางส่วนของดินแดนทางตะวันออกให้รัสเซีย เพื่อแลกกับการหยุดยิงอย่างเป็นทางการ และการเปิดเส้นทางการค้าพลังงานใหม่ระหว่างมอสโกกับยุโรปตะวันตก นี่คือข้อเสนอที่สะเทือนทั้งวอชิงตันและบรัสเซลส์ เพราะมันอาจหมายถึงการเปลี่ยนโฉมภูมิรัฐศาสตร์ยุโรปครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีทรัมป์ซึ่งก่อนหน้านี้เคยวิจารณ์การช่วยเหลือยูเครนของรัฐบาลไบเดนว่าสูญเปล่าและไม่มีทางชนะได้รับสายนี้ด้วยความสนใจเป็นพิเศษ เขาถูกมองว่าเป็นคนที่อาจฟื้นสัมพันธ์กับรัสเซียได้ หากกลับมามีอำนาจอีกครั้งในทำเนียบขาว สื่อสหรัฐอเมริการายงานว่าการสนทนาระหว่างทั้งสองกินเวลานานกว่า 40 นาที เต็มไปด้วยคำพูดระหว่างนักเจรจาสองคนที่เข้าใจเกมอำนาจมากที่สุดในโลกฝ่ายวอชิงตันอย่างเป็นทางการยังไม่ออกแถลงการณ์ใดแต่เจ้าหน้าที่ในกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าถ้าข่าวนี้เป็นจริง มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการทูตในทันทีเนื่องจากการพูดคุยใดๆเกี่ยวกับการแลกดินแดน โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลเคียฟ ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของยูเครนโดยตรงในขณะเดียวกันโวโลดิมีร์ เซเลนสกี ประธานาธิบดียูเครน ตอบโต้ทันทีในแถลงข่าวด่วนเมื่อคืนที่ผ่านมา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวว่า ยูเครนจะไม่แลกแผ่นดินแม่แม้แต่ตารางนิ้วเดียวกับคำสัญญาจากผู้รุกรานพร้อมทั้งสั่งให้กองทัพเตรียมพร้อมรับมือหากรัสเซียใช้การเจรจานี้เป็นเพียงกลยุทธ์เบี่ยงเบนก่อนการโจมตีระลอกใหม่อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวทางการทูตในยุโรปตะวันออกเผยกับ BBC ว่าปูตินอาจกำลังเล่นหมากหลายชั้น เขาต้องการทดสอบท่าทีของทรัมป์ต่อรัสเซียในขณะนี้ และอาจใช้เป็นเครื่องมือกดดันสหรัฐอเมริกาที่กำลังเผชิญวิกฤตการเมืองภายในจากการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ขณะเดียวกันยังส่งสัญญาณไปยังจีนว่า มอสโกยังคงควบคุมเกมในยุโรปด้วยสิ่งที่ทำให้โลกตกตะลึงยิ่งกว่าคือ รายงานว่ามีแผนที่ลับถูกนำเสนอในการพูดคุย ซึ่งแสดงเส้นแบ่งใหม่ของยูเครน โดยรัสเซียจะได้ครอบครองภูมิภาคดอนบาสทั้งหมด รวมถึงบางส่วนของแคว้นซาโปริเซียและเคอร์ซอน และกับการยุติการโจมตีทางทหารและการอนุญาตให้ยูเครนเข้าร่วมเนโตแบบมีเงื่อนไข แต่ปูตินเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้ค้ำประกันของข้อตกลงนี้อย่างเป็นทางการในอีกมุมหนึ่ง นักวิเคราะห์จากศูนย์ยุทธศาสตร์ยุโรปในกรุงบรัสเซลส์ระบุว่านี่คือจังหวะที่อันตรายที่สุดของสงคราม เพราะถ้าข้อตกลงนี้เริ่มเป็นจริง มันอาจทำลายระบบพันธมิตรตะวันตกทั้งระบบเนื่องจากหลายประเทศในยุโรปอาจเลือกเส้นทางผลประโยชน์ทางพลังงานมากกว่าการยืนหยัดกับยูเครนต่อไป ขณะที่ประชาชนในยุโรปเริ่มเบื่อหน่ายกับราคาพลังงานที่สูงลิ่วและเงินภาษีที่ถูกใช้ไปกับสงครามที่ดูเหมือนไม่มีวันจบด้านจีนเองก็จับตามองการเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าจีนจะสนับสนุนทุกการเจรจาที่นำไปสู่สันติภาพแต่เบื้องหลังหลายฝ่ายมองว่าปักกิ่งอาจใช้สถานการณ์นี้ผลักดันบทบาทของตนในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยโลกใหม่เพื่อท้าทายอิทธิพลของวอชิงตันในภูมิภาคยูเรเชียท่ามกลางความเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนนี้ ตลาดพลังงานโลกเริ่มตอบสนองทันที ราคาน้ำมันดิบทะยานขึ้นกว่า 4% ภายในเวลาไม่ถึง 12 ชั่วโมง ขณะที่ค่าเงินรูเบิลกลับแข็งค่าขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ นักเศรษฐศาสตร์ชี้ว่านี่คือสัญญาณว่าตลาดกำลังคาดหวัง ดีลทางการเมืองบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ยังไม่มีใครตอบได้คือ ใครจะได้ประโยชน์สูงสุดจากเกมนี้ รัสเซียที่ได้ดินแดนและโอกาสพักรบ สหรัฐอเมริกาที่อาจยุติสงครามเพื่อเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจภายใน หรือทรัมป์ที่ใช้ภาพลักษณ์ผู้หยุดสงครามเป็นใบเบิกทางกลับสู่ทำเนียบขาวอีกครั้ง โลกกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่เปราะบางที่สุดในรอบศตวรรษ เส้นแบ่งระหว่างสันติภาพและสงครามอาจอยู่เพียงปลายนิ้วของชายสองคนที่เคยสั่นสะเทือนโลกมาแล้วทั้งคู่ ปูตินและทรัมป์ และครั้งนี้ ทั้งโลกกำลังรอฟังว่าคำพูดต่อไปของพวกเขาจะพาโลกไปสู่ความสงบ หรือหายนะครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าครั้งใดในประวัติศาสตร์ ในขณะที่บรรดาสื่อหลักทั่วโลกเร่งนำเสนอข่าวเกี่ยวกับสายโทรศัพท์ลึกลับระหว่างปูตินและทรัมป์ การเคลื่อนไหวของกองกำลังรัสเซียบริเวณแนวรบด้านตะวันออกกลับกลายเป็นจุดที่นักวิเคราะห์ทางทหารจับตามองอย่างใกล้ชิด ดาวเทียมตรวจจับได้ว่ามีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนัก รวมถึงขีปนาวุธพิสัยกลางจำนวนมากไปยังพื้นที่ใกล้พรมแดนยูเครน ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่ารัสเซียกำลังเตรียมแผนสำรองหากการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวเจ้าหน้าที่เนโตรายหนึ่งเปิดเผยแบบไม่เปิดเผยชื่อว่าเรากำลังเห็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ปกติของกองกำลังรัสเซีย แม้ว่าจะมีข่าวการติดต่อพูดคุยเพื่อหยุดยิง แต่ในสนามจริงกลับเหมือนกำลังจะเกิดการรบครั้งใหญ่กว่าที่ผ่านมา ข้อมูลนี้ทำให้หลายประเทศสมาชิกเนโตเริ่มเพิ่มระดับการเตือนภัยและย้ายกองกำลังบางส่วนเข้าไปประจำการในโปแลนด์และโรมาเนียด้านสหรัฐ ภายใต้การนำของรัฐบาลไบเดนยังคงรักษาท่าทีเงียบ แม้สื่ออเมริกันบางแห่งรายงานว่าภายในทำเนียบขาวเกิดการถกเถียงอย่างหนักว่าควรออกมาปฏิเสธข่าวการโทรศัพท์หรือไม่ เพราะหากยืนยัน จะยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับทรัมป์ซึ่งกำลังใช้ประเด็นนี้สร้างคะแนนนิยมทางการเมือง ในอีกทางหนึ่ง หากปฏิเสธมากเกินไปก็อาจถูกมองว่ามีบางอย่างที่ต้องปิดบังขณะเดียวกันในกรุงมอสโก สื่อของรัฐบาลรัสเซียเริ่มปล่อยสัญญาณผ่านข่าวภายในประเทศว่าปูตินพร้อมเจรจาสันติภาพอย่างมีเหตุผล แต่คำว่าสันติภาพของรัสเซียมักมีเงื่อนไขซ่อนอยู่เสมอ และหนึ่งในนั้นคือการยอมรับการผนวกดินแดนบางส่วนที่รัสเซียยึดไว้แล้ว ซึ่งยูเครนและโลกตะวันตกไม่เคยยอมรับมีรายงานว่าในการสนทนาครั้งนี้ ปูตินได้บอกกับทรัมป์ว่า สหรัฐอเมริกาต้องเลือก ระหว่างสงครามที่ไม่รู้จบ กับสันติภาพที่มาพร้อมข้อตกลงจริงคำพูดนี้ถูกตีความว่าเป็นการท้าทายต่อรัฐบาลไบเดนโดยตรง เพราะทรัมป์สามารถนำไปใช้โจมตีคู่แข่งทางการเมืองได้ว่าแม้แต่ศัตรูยังไว้ใจเขามากกว่าผู้นำปัจจุบันสื่อในยุโรปเริ่มคาดการณ์ว่า หากทรัมป์กลับมามีอำนาจอีกครั้งในปีหน้า เขาอาจจัดการประชุมสุดยอดระหว่างรัสเซียและยูเครนด้วยตัวเอง เหมือนที่เคยทำกับผู้นำเกาหลีเหนือเมื่อหลายปีก่อน และนั่นอาจทำให้สหรัฐอเมริกากลับมาเป็นผู้ควบคุมจังหวะทางการทูตของโลกอีกครั้งหลังจากช่วงเวลาที่ตกต่ำในกรุงเคียฟ บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดมากกว่าที่เคย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนสั่งให้ทุกหน่วยเพิ่มการลาดตระเวนและเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ไม่คาดฝันเพราะกลัวว่ารัสเซียจะใช้การพูดคุยนี้เป็นหน้ากากแห่งสันติภาพ เพื่อหลอกล่อก่อนเปิดฉากโจมตีรอบใหม่ในฤดูหนาวท่าทีของประชาคมโลกแตกออกเป็นสองขั้ว ประเทศในยุโรปตะวันตกเช่นฝรั่งเศสและเยอรมนีเริ่มส่งสัญญาณสนับสนุนการเจรจา โดยหวังว่าสงครามจะยุติลงเพื่อฟื้นเศรษฐกิจพลังงานที่ทรุดหนักจากการคว่ำบาตร ในขณะที่ประเทศยุโรปตะวันออกอย่างโปแลนด์และลัตเวียกลับออกมาคัดค้านอย่างหนัก โดยกล่าวว่าการยอมแบ่งดินแดนจะเป็นการเปิดประตูให้รัสเซียรุกรานซ้ำได้อีกในอนาคตทั้งฝั่งเอเชีย ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ติดตามสถานการณ์นี้อย่างระมัดระวัง เพราะผลลัพธ์ของการเจรจาอาจส่งผลต่อเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยตรง หากรัสเซียสามารถยุติสงครามและฟื้นเศรษฐกิจได้เร็ว อาจจับมือกับจีนและอิหร่านสร้างกลุ่มอำนาจใหม่ที่ท้าทายพันธมิตรสหรัฐ ในเอเชียตะวันออกสื่อจีนเองก็นำเสนอข่าวนี้ด้วยน้ำเสียงที่แฝงความพอใจนี่แสดงให้เห็นว่าการเจรจาเป็นทางออกที่ดีกว่าการเผชิญหน้า บทบรรณาธิการของ Global Times เขียนไว้ แต่ในความเป็นจริง หลายฝ่ายเชื่อว่าปักกิ่งต้องการให้สหรัฐจมอยู่กับความขัดแย้งในยุโรปต่อไป เพื่อให้จีนสามารถขยายอิทธิพลในทะเลจีนใต้และไต้หวันได้โดยไม่มีแรงกดดันจากตะวันตกมากนักบรรดานักลงทุนทั่วโลกต่างรอดูผลการเคลื่อนไหวนี้อย่างไม่กระพริบตา ตลาดหลักทรัพย์มอสโกเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์เริ่มผันผวนอย่างรุนแรง เนื่องจากนักลงทุนไม่แน่ใจว่าการเจรจานี้จะนำไปสู่สันติภาพจริงหรือเป็นเพียงเกมข่าว ที่ออกแบบมาเพื่อปั่นตลาดและสร้างแรงกดดันทางการเมืองสิ่งที่น่าสนใจคือ แหล่งข่าวในวอชิงตันบางรายอ้างว่าการโทรศัพท์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียง การพูดคุยส่วนตัวแต่เกิดขึ้นภายใต้การจัดการของนักธุรกิจพลังงานรายใหญ่ที่มีความสัมพันธ์ทั้งกับรัสเซียและค่ายของทรัมป์ โดยพวกเขาอาจต้องการฟื้นการส่งออกพลังงานราคาถูกจากรัสเซียเข้าสู่ยุโรปอีกครั้งเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลในโซเชียลมีเดียทั่วโลก #PutinTrumpCall และ Ceasefire Deal พุ่งขึ้นติดเทรนด์อันดับต้นๆภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ชาวเน็ตแตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าทรัมป์สามารถทำให้สงครามยุติลงจริง อีกฝ่ายกลับมองว่า นี่เป็นเพียงข้อตกลงปีศาจที่อาจทำให้รัสเซียเข้มแข็งขึ้นและยูเครนกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งไว้กลางสมรภูมิสิ่งที่น่ากลัวคือ สถานการณ์นี้อาจขยายไปไกลกว่ายูเครน เพราะหากการเจรจานี้ล้มเหลวและรัสเซียมองว่าสหรัฐกำลังเล่นเกมสองหน้า ปูตินอาจตอบโต้ด้วยการใช้กำลังที่รุนแรงกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานหลักของยูเครน หรือแม้แต่การทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ในทะเลบอลติกเพื่อส่งสัญญาณเตือนนักวิจัยด้านความมั่นคงจากสถาบันในสวิตเซอร์แลนด์เตือนว่า นี่คือช่วงเวลาที่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยสามารถนำโลกไปสู่หายนะนิวเคลียร์ได้ เพราะในตอนนี้ไม่มีใครสามารถควบคุมอารมณ์ของผู้นำทั้งสองฝ่ายได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการเจรจาเป็นเพียงเกมจิตวิทยาที่ใช้หลอกฝ่ายตรงข้ามให้ลดการระวังกันนั้นก็ตาม มีความเคลื่อนไหวเล็กๆที่หลายคนมองว่าอาจเป็นสัญญาณแห่งความหวัง แหล่งข่าวในวงการการทูตยุโรปเผยว่ามีแผนลับในการจัดการประชุมสันติภาพเงาขึ้นที่อิสตันบูล ประเทศตุรกี โดยจะเชิญตัวแทนจากรัสเซีย ยูเครน และสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมแบบไม่เป็นทางการ เพื่อวางรากฐานสำหรับการเจรจาอย่างเป็นทางการในภายหลังและในเบื้องหลังของเกมนี้ ทั้ง CIA และ FSB กำลังจับตากันและกันอย่างเข้มข้น ข้อมูลรั่วบางส่วนบ่งชี้ว่าแต่ละฝ่ายพยายามแทรกซึมเข้าไปในวงเจรจาเพื่อเก็บข้อมูลลับเกี่ยวกับเงื่อนไขข้อตกลงจริงซึ่งหากข้อมูลนี้หลุดสู่สาธารณะ มันอาจทำให้ความไว้วางใจทั้งหมดพังทลายในพริบตาโลกกำลังอยู่ในภาวะที่ทุกคนต่างกลั้นหายใจ เฝ้ารอผลของสายโทรศัพท์แห่งศตวรรษที่อาจเป็นทั้งจุดเริ่มต้นของสันติภาพ หรือประกายไฟของสงครามครั้งใหม่ที่ร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม และขณะที่คำตอบยังไม่ปรากฏ ทุกสายตาก็ยังคงจับจ้องไปยังมอสโก วอชิงตัน และเคียฟ เพราะในเงามืดของการเจรจาครั้งนี้ อาจมีสิ่งที่มากกว่าแค่คำว่าหยุดยิงรออยู่ เสียงสะท้อนของสายโทรศัพท์นั้นยังคงก้องอยู่ในห้องข่าวทั่วโลก แม้เวลาจะผ่านไปหลายวัน แต่ไม่มีใครลืมคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคที่ปูตินส่งถึงทรัมป์ เพราะมันไม่ใช่แค่การพูดคุยระหว่างอดีตและปัจจุบันของผู้นำระดับโลก หากแต่มันคือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนยุคที่อาจเขียนหน้าประวัติศาสตร์โลกขึ้นใหม่อีกครั้ง โลกทั้งใบในตอนนี้กำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆระหว่างสันติภาพที่เปราะบาง กับการลุกไหม้ของไฟสงครามที่อาจเผาผลาญทุกสิ่งที่มนุษยชาติเคยสร้างมาการเสนอแลกดินแดนกับคำว่าหยุดยิงฟังดูเหมือนคำต่อรองธรรมดาในสายตาของนักการเมือง แต่ในความจริง มันคือเกมเดิมพันด้วยชีวิตของผู้คนนับล้าน เสียงระเบิดในยูเครนที่ยังดังไม่หยุด เสียงร้องของครอบครัวที่สูญเสีย และสายตาเด็กๆที่มองหาความปลอดภัยกำลังกลายเป็นฉากหลังของการเจรจาที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอำนาจและผลประโยชน์ โลกกำลังตั้งคำถามว่า สันติภาพที่ได้มาด้วยการแลกศักดิ์ศรีของชาติมันยังคงเรียกว่าสันติภาพได้อยู่หรือไม่ ฝั่งหนึ่ง ปูตินรู้ดีว่าเวลาคืออาวุธที่เขาถืออยู่ เขาใช้สงครามนี้ไม่เพียงเพื่อพิชิตดินแดน แต่เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่ารัสเซียยังคงเป็นมหาอำนาจที่ใครก็ไม่อาจเมินเฉยได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ทรัมป์มองเห็นโอกาสแห่งการกลับมาสู่เวทีอำนาจ เขาเข้าใจว่าภาพของผู้สร้างสันติภาพ คือสิ่งที่โลกอยากเห็นในตอนนี้ และหากเขาสามารถปิดเกมสงครามยูเครนได้ แม้เพียงในกระดาษ เขาก็จะกลายเป็นฮีโร่ในสายตาของผู้คนจำนวนมหาศาลแต่ในเงามืดของดีลนี้ มีเสียงกระซิบจากห้องประชุมลับมากมายว่าข้อตกลง ดินแดนแลกสันติภาพไม่ใช่เพียงแผนการหยุดยิง มันคือหมากต่อรองระดับโลกที่เกี่ยวพันกับพลังงาน เงินทุน และการจัดระเบียบโลกใหม่ ขณะที่ยุโรปกำลังเหนื่อยล้ากับภาระสงคราม สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญแรงกดดันจากเศรษฐกิจที่สั่นคลอน และจีนกำลังรอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำแทนที่โลกกำลังกลับเข้าสู่ยุคแห่งการทูตแบบล่าอาณานิคมในรูปแบบใหม่ ที่ดินแดนไม่จำเป็นต้องถูกยึดด้วยรถถัง แต่อาจถูกแลกด้วยข้อตกลงบนโต๊ะประชุม และประชาชนคือผู้ที่ต้องจ่ายราคาสูงสุด ไม่มีใครรู้ว่าเกมนี้จะจบลงตรงไหน แต่ที่แน่ๆมันกำลังเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจระหว่างมหาอำนาจทั้งสามสหรัฐอเมริการัสเซีย และจีนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในศตวรรษนี้ขณะเดียวกัน ภาพของทรัมป์ที่ยืนอยู่หน้ากล้องในงานแถลงข่าว ถูกจับจ้องจากสื่อทั่วโลก เขาพูดด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจว่าผมสามารถหยุดสงครามนี้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงคำพูดนั้นกลายเป็นประกายไฟที่ปลุกทั้งผู้สนับสนุนและผู้ต่อต้านให้ลุกขึ้นอีกครั้ง บางคนเห็นเขาเป็นผู้กอบกู้ แต่บางคนกลับเห็นเขาเป็นเพียงนักธุรกิจที่ใช้สงครามเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง ปูตินยังคงเงียบ แต่ความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยพลังอันเยือกเย็นที่ทำให้ทั้งโลกต้องระวังในกรุงเคียฟ แสงไฟของเมืองยังส่องสว่างเหนือความมืดของสงคราม เซเลนสกีประกาศชัดว่ายูเครนจะยืนหยัดแม้จะเหลือแค่เงา คำพูดของเขาถูกแชร์ไปทั่วโลก กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าในยุคที่ความจริงถูกกลบด้วยข่าวลือและเกมการเมือง ความมุ่งมั่นของยูเครนในวันนี้ไม่ใช่เพียงการปกป้องดินแดน แต่คือการปกป้องความหมายของคำว่า อิสรภาพที่กำลังถูกต่อรองบนโต๊ะของมหาอำนาจและเมื่อมองให้ลึกลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นนี้อาจเป็นเพียงบทแรกของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก เพราะหากข้อตกลงระหว่างปูตินและทรัมป์เริ่มเป็นจริง โลกจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจ และพลังงานในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตั้งแต่ยุโรปจนถึงเอเชียตะวันออกกลาง ทุกประเทศจะต้องเลือกข้าง และทุกการตัดสินใจจะมีผลกระทบที่ย้อนกลับมาในอีกหลายทศวรรษข้างหน้าสงครามที่เริ่มต้นด้วยกระสุน อาจจบลงด้วยการจับมือแต่การจับมือนั้นจะนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริง หรือเพียงช่วงพักหายใจก่อนพายุใหญ่ครั้งใหม่ ไม่มีใครรู้คำตอบ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ โลกกำลังเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนขั้วอำนาจที่ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนได้ในชั่วข้ามคืน การโทรศัพท์เพียงหนึ่งครั้งในวันนี้ อาจถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เหมือนกับการลั่นกระสุนลูกแรกในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขณะที่สื่อทุกสำนักพยายามหาคำตอบว่าใครเป็นฝ่ายชนะในการเจรจานี้ ความจริงอาจเป็นว่าไม่มีใครชนะเลยเพราะไม่ว่าข้อตกลงจะออกมาในรูปแบบใด โลกก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สันติภาพที่เกิดจากการต่อรองอาจเป็นเพียงภาพลวงตา ส่วนสงครามที่ซ่อนอยู่ใต้พรมการทูตนั้นอาจรอวันปะทุขึ้นมาใหม่ในเวลาที่ทุกคนประมาทที่สุดและในเวลานี้ ทั่วทั้งโลกกำลังเงียบ รอเสียงจากสองผู้นำที่มีพลังมากพอจะขยับชะตาของมนุษยชาติ ปูติน ชายผู้ใช้กำลังสร้างอำนาจ และทรัมป์ชายผู้ใช้คำพูดสร้างอิทธิพล ทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าเกมนี้ไม่ใช่เรื่องของประเทศเดียวอีกต่อไป แต่มันคือเกมของโลกทั้งใบ ที่เดิมพันด้วยอนาคตของยุคสมัยใหม่โลกในวันนี้ไม่ต้องใช้ปืนเพื่อจุดไฟสงครามอีกแล้ว แค่คำพูดหนึ่งคำ หรือข้อตกลงหนึ่งแผ่นกระดาษ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงอารยธรรมได้ทั้งระบบ และในขณะที่ผู้คนมากมายภาวนาให้มี สันติภาพสิ่งที่พวกเขาอาจลืมคือ สันติภาพที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากการตกลงของผู้นำ แต่มันมาจากหัวใจของผู้คนที่ยังไม่ยอมแพ้ต่อความหวังและบางที เมื่อโลกเงียบลงจากเสียงปืนและคำโกหกของนักการเมือง ความจริงอาจค่อยๆ ปรากฏขึ้น ว่าสายโทรศัพท์สายนี้ไม่ใช่จุดจบของสงคราม แต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ยุคที่โลกจะต้องเลือกระหว่างความกลัวที่นิ่งงันหรือ สันติภาพที่ต้องแลกมาด้วยความกล้า เพราะประวัติศาสตร์จะจดจำไม่ใช่เพียงชื่อของผู้เจรจา แต่คือผลของการตัดสินใจในค่ำคืนนั้น ที่เปลี่ยนเส้นทางของโลกตลอดไป